เอามาชมกันต่อครับ กับทีมงานเที่ยงธรรมอีกเช่นเคยครับ งานเที่ยวพี่น้องงานเที่ยว เอาไป โอ้ แปด อี ครับ เอาไม่อยู่จริงๆ นี่ครับรถโลต้องคันนี้ เค โอ แปด ซี ครับ สารใต้น้ำแต่งครับ รอครับรอ รอคันนี้ เฮ้ย อย่าสะบัดดินมาทางนี้นะพี่ รอครับ รถลาก
ไงครับไงครับ ครับไงไงอยู่ รอเลยครับรอเลยครับ โรงใหญ่ๆ
เอา นี่ จัดครับนิ่มๆครับ โอ้ สีบายเฮ้ย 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 รุ่นใช้ทุนครับรุ่นนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดู ร็อกกี้ในตำนานครับ นี่ครับ ขับอาตาคนขับนะครับ อาตาคนขับ นี่ครับอาตาคนขับ มาชมเจ้าร็อกกี้กันต่อครับ ได้ข่าวว่าเจ้าของจะปล่อยต่อนะครับคันนี้
ไปวิ่งเหรอ
ฮะ กินลุยสายวิ่งกินลุยสายวิ่ง อะไรครับโอ้โห เจ้าร้อยเก้าห้าเทอร์โบครับ โอ้ เอ จัดให้สมองทางไม่เห็นเลยครับ เสียอิง นี่ครับบ่อก็ประมาณนี้ เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ครับ ไอ้นี่ครับอีกหนึ่งทีมงานก็วิ่งไปเทในเมืองครับ เอส เค สองร้อยทั้งสองคันครับ นี่ครับ ใช้ทนครับคันนี้ ใช้ทนหรือทนใช้ไม่รู้ครับ เห็นขับเจ้าของถอดเสื้อขับตลอดเลยครับไม่รู้เอเย็นหรือเออุ่นกันแน่ครับ เดี๋ยวหน้าถอยตัวถอยโมนี่ ถอยไปถอยมานี่อาการเป็นไงนี่ ถอนยังครับ
เดี๋ยวเราเดินกันเนี่ย เจอเซยเซยแย่เลย
อะไรนะ
นะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปอย่างนั้น
ทีม ทีมงานคนบ้าครับ <laughs> ปิดยังไงครับนี่
มันเอง
เอา ลงไปเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างลงเรียบร้อย อ้าว ฟ้าฝนก็เหมือนจะ ฝนจะตกเลย เดี๋ยวมาดู ร้อยเจ็ดห้าครับ เอาสโลเขียว พร้อม โอ้ โอ้ แรงครับแรง นี่ แกจะยกล้อขึ้นโบเลยครับ คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยว ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เสม็ดดัมซิ่งนะครับ